นี่ก็คือเป็นคลิปแรกนะคะของ Channel มุกนะคะเออก็ติดตามกันด้วยนะ ก็ถ้าพูดอะไรไม่ชอบหรือว่า ไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอแทนตัวเองว่ามุกนะ วันนี้เราจะมาทำห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบกัน ไปดูชิ้นที่ห้ากันเลย เย้ ชิ้นที่ห้าเป็นโดนัทนะคะ ไปดูชิ้นที่สี่กันเลย นะคะ ชิ้นที่สี่เป็นโดนัทแพนด้าบันนะคะ สีชมพู ไม่ใช่โดนัทค่ะ เป็น ลืมชื่อไปแล้ว เป็นบันนะคะ ชิ้นที่สามกันเลย อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นเนื้อขนมปัง แล้วก็ชิ้นที่สอง ขนมปังสโลมากมาก แล้วก็ชิ้นที่ห้ากันเลยค่ะ อืม ชื่อมันยาวมากเลยนะคะ โทริโทริตำหนิ ตำหนิเยอะมาก แต่ก็ซื้อมาไม่นานนี้ค่ะ ว้าว โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ ก็ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ อย่า dislike นะ ถ้าไม่ชอบอะไรขอโทษนะคะ คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย